นัตพัฒน์
ฮะ
มึงพากูมาทำอะไรวะนัตพัฒน์ มันจะโหดอะไรขนาดนี้
โอ้ย
โอ้ยมันมีตัวดูดดูดด้วย โอ้ย
ทริปแรกเราก็จัดอลังกันเลย เจ็ดวันหกคืน
ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า ถนนเริ่มจะไม่เป็นถนนแล้วเนี่ย
หาหม้อปลา
โอ้ย
ไปเลยเนี่ย เหมือนมีใครดึงหลังเลย
ถ่ายไงให้ดูชันวะ ฮะ
ไม่เคยบอกว่าที่นี่ชัน บอกว่าชันชิบหายเอ๊ะตัวแรกมาแล้วเหรอ
มาแล้ว โอ้ยมันจะเข้าไปโอ้ยมันจะเข้าไปมันคงหิวอ่ะ
ตัวน้อยอ่ะ
แบกแบกก๋วยเตี๋ยวเข้าป่า
พี่ตองสักหน่อยไหมครับ
ก็ประมาณอีกสามชั่วโมง แล้วก็ถ้าเลยจากแคมป์นี้ไปก็อีกสี่ชั่วโมง
ผมไม่เชื่อพี่แล้วครับ
ไม่มีใครเชื่ออีกแล้ว
พี่พูดอะไรมาผม
เชื่อไม่ค่อยได้
อ่าไม่เชื่อแล้วครับ พี่บอกพี่บอกว่านี่เป็นปลาผมก็
ผมก็จะ
ไม่เชื่อแล้วครับไอ้นี่มาไก่ทอดหาดใหญ่อะไรประมาณนั้นมั้ง
เฮ้ยแล้วน้อง
อ๋อไก่ทอดน้อง
ไม่ใช่
ที่ไหนครับสเปอร์ ก็เปิดไม่อยู่แล้วน้อง <laughs> อ๋อมันมันต้อง scope scope เข้าไปอีก
เอ้ยเราเราอยู่สุราษฎร์แล้วตอนนี้
ตอนนี้อยู่จังหวัดอะไรพี่
เขตระนองสุราษฎร์
เขตระนอง
สันปันแดน
อ๋อไม่กินก๋วยเตี๋ยว
ไปขนาดนั้นเลย
หนึ่งสองครับ
เดี๋ยวผมเหยียบเป้ไว้ให้
เอ้ยสิบสี่
สิบสี่
สิบสี่เหรอ
น้อยกว่าน้องไมค์อีก
กำลังดีกำลังดี ได้อยู่
ไมล์เท่าไหร่
สิบห้าจุดสอง
เฮ้ยเขาวัดเขาวัดกันที่อะไรวะ
อันนี้คือใครหนักกว่าชนะหรือยังไง
ใครหนักใครหนักสุดชนะครับตรงนี้
มันมันเอาบัตรไปข้างล่าง
น้อยกว่าเราอะ สิบเก้า น้อยกว่าเราอะ ข้าวสารเพิ่มไหมครับพี่
ใช้ได้เลยนะ วิ่งวิ่ง
โอ้ยเก็บเลี้ยงไว้เก้าเถอะพี่
วิ่ง
แค่ก้าวยังก้าวไม่ออกเลยตอนเนี้ยเออ
ถึงขมคอกันเลย
สบายไส้ว่ะ
มันมีกลิ่นด้วยสิพี่พี่ตอง
มันอยู่ต้นลมด้วยนะ
ใช่
แล้ว
อะไรอยู่ครับเนี่ย
อ่าต้องปกป้องบ้านของตัวเองครับ
โดยการ
ขุดร่องน้ำ
พี่เคยดูคลิปไอ้นี่ป่ะคน
อ๋อบ้านดินเหรอ
ออสเตรเลีย เออบ้านดินอะ feeling ได้เลยอะ
เคยแบบว่ามา อะไรนะ แคมป์กับฝนเขาบอกว่าตรงนี้เป็นทางน้ำ
อ่าฮะ ใช่ครับแล้วมากับผมเนี่ยชื่อเสียงเรียงนามเรื่องฝนผมไม่ธรรมดาผมบอกเลย
อ่าไม่ธรรมดา
น้ำป่า
เขาบอกว่าแห้งแล้งมากี่อาทิตย์กี่อาทิตย์แล้ว
จริงปะเนี่ย
ถึงแล้วเย็นเลยอ่ะอากาศอากาศเย็น
ใช่ครับใช่นี่มันก็ บ่ายสามครึ่งแล้วอ่ะมันก็
มาละฝนมาละ เสียงฝน
ใช่ไหม
<laughs>
ฮะ
เอามาแล้ว
ฝนลงแล้ ว
นึกถึงสภาพตอนเก็บเต็นท์พรุ่งนี้เช้า
<laughs> หนังชีวิต
<laughs> สยอง
แฉะแฉะแมะแมะเลอะดงเลอะดิน เดี๋ยวคุณเอาหนังสติ๊กไปทำอะไรอ่ะ
เผื่อมีเสือ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
ช่วยคอไหมคะ
รู้สึกสารอาหารครบถ้วน
ปกติกินยังไง
อาหารตองอะมาม่า
อันนี้ต้องวัดดวง
ตัวอะไรอ่ะ
เจอ
เต่าภูเขาใช่ไหมคะ
พระจันทร์ครับ
โคตรเอเลี่ยนเลยอ่ะ
เป็นยังไงอะคะ
อืม Hello
Good morning
ทำไมไปอยู่ท่านั้นล่ะครับทำไมไม่ยืนดีๆ
แป๊บ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ทำใจอยู่ โอ้ย โอ้ยตึง <laughs> พอพออายุเกินเลขสามมันก็จะ ก็จะประมาณนี้แหละ
เขาจะต้องเตรียมเสื้อกันฝนไง
ทำไมล่ะครับ เตรียมเสื้อกันฝนมาด้วย
อาจจะเดินช้าๆหน่อย ไปอาจจะไม่ค่อยถึงครับ
วันนี้สบายๆครับดูจากเหงื่อเราก็เดินมาแค่สามสิบหกนาที
ขอ ขอดูเหงื่อนะครับ เออ
เหงื่อหยดปลายจมูกแล้ว
โหเออว่ะจริงๆด้วย
อืมเหงื่อแตกเม็ดอะตอนเนี้ย
เขาบอกว่าอะไรนะบัว
เขาเขาบอกว่าวัวผุดเนี่ย เมื่อกี้พี่บอกเอง
<laughs>
<laughs> พี่เมื่อกี้พี่บอกว่ามันจะเหม็นใช่ไหม
เออเวลามันบานมันจะเหม็น
ไม่ใช่พอเอาจมูกเข้าไปเฮียฟิลเตอร์อะงับเข้าหน้า
หักลงไปเลย อีกอีก
ไม่มีกลิ่น เออไม่มีกลิ่น
เออ
อีกนิดนึงคือหัวมันปักลงไปแล้วนะไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่น
ลองลองเอาลิ้นแตะๆไหม
ไม่เป็นไรไปเถอะเดินต่อเถอะ <laughs> แนะนำให้เดินต่อ หนึ่งสองสาม
เขาเป็นสัตว์มีเมือก ถ้าเขาโดนพวกกรดพวกอะไรแรงๆปุ๊บ ไปแล้วดิ้นแล้ว
ดิ้นแล้วเป็นไงต่อ
ดิ้นนี่เขาก็เตรียมหนีแล้วครับทีเนี้ย
พี่เขาลองของพี่เขาเมื่อกี้นาที
ดูนั่นสิ
ลูกอะไรไม่รู้เขาบอกว่า กินได้เว้ย กินได้ครั้งหนึ่ง
แล้วอีกครั้งอ่ะ
<laughs> ไม่มีไม่อีกครั้ง
ตาย
ลองดู
จริงปะเนี่ย กินได้จริงปะเนี่ย
ไม่จริง
เกือบกัดกัดแล้วนะ อ่ะอันนี้แคมป์จริงจังเหรอพี่ถึงแคมป์แล้วเหรอถึงถึงตอนเที่ยงเลยนะ
เมื่อวานต้องมาที่นี้จริง
ใช่เมื่อวาน
อ๋อ
ไว้หนักพรุ่งนี้แล้วกัน
ฮะ
ไว้หนักพรุ่งนี้
ฮะ
เดี๋ยวอีกกี่วันนะมันก็
เป็นผีเสื้อ
ใช่
ขอลูบหัวทีนึง
รูปได้เลยน่ารักมาก
หัวมันอยู่ไหน
นั่นแหละค่ะหัวมัน มันน่ารัก
ขามันแบบ เออมันเป็นหนามหนามอ่ะ น่ารักมากเลย ฮัลโหล ฮัลโหล ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นี่แบบเราต้อง entertain ตัวเองอ่ะ
นี่ไงทุกคน entertain ตัวเองกันอยู่
ยี่สิบบาทนี่โคตรคุ้มเลย ตังก็ได้
ทุกเพศทุกวัยเลย
จริง ยี่สิบ
อุ้ย อุ้ย เม็ดแรก เม็ดแรกคุณโดนเลยฮะคุณชา
มีรอยด้วยมีรอยด้วย
กัด เฮ้ยพี่ผมว่าสีเราพอๆกันป่ะพี่ผมว่าไม้มันไม่ดีเราลองปรับอะไรหน่อยไหมพี่ยิงไม่โดนเลย
ก็ทำกัน
เออโมโมใหม่
มีลูกแก้วด้วย อ้าวไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็นคุณไม่มีหลักฐานประกอบการเป็นไงบ้างคุณ ไตรมาสนี้โดนไปกี่เม็ด
น่าจะสักเม็ดหนึ่งนะจากประมาณสามสิบ
แล้ว
แต่ไม่มีใครเห็นอีก
เออ
ตอนหน้าคนมุงให้กำลังใจเต็มเลยยิงไงก็ไม่โดน
แสดงว่ากดดัน
กดดัน มื้อคืนที่สอง อันนี้อะไรครับ
แกงเขียวหวานครับ
แกงเขียวหวานไข่เจียว โห อันนี้ผักอะไรนะครับ
เป็น
กูดครับพี่
ผักกูดผัดน้ำมันหอยค่ะ
จอก
จอกสุดท้ายก่อนเข้านอน อ่านะ
อาริกาโตโคเซมา
อิตาดากิมัส
บูชายัน
สวัสดีวันที่สามเห็นเขาสวัสดีกัน <laughs> สวัสดีวันที่สามกันด้วย ไม่ได้อาบน้ำ
มาสามวันแล้ว
สามวันใช่ วันก่อนนั้นก็ไม่ได้อาบปะ
ใช่พี่สามวันเฮ้ยเดี๋ยวดิวันก่อนนั้นก่อนเข้าป่า
ก่อนเข้าป่าไม่ได้อาบ
ไม่ได้อาบนี่หว่า
คุณไปทำอะไรในเต็นท์ผม
เข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ขอเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยนะครับ
เฮ้ยอย่างแกมีอายด้วยเหรอวะน่ะ
เก็บ ไม่ใช่อะไรเก็บเปเสร็จหมดแล้วลืมไปเฮียยังไม่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้าเลย ขอเวลาชั่วครู่นะครับขอยืมพื้นที่ก่อน ปวดหลังล้อ
ทำไมวันที่สามมันไม่เบาลงเลยวะ
มันรู้สึกหนักเหมือนเดิมหรือไม่ก็หนักขึ้นเรื่อยๆ
เดี๋ยวได้
โอ้
นันตพัฒน์
ฮะ
มึงพากูมาทำอะไรวะ
มาเดินป่าไง
อะ
พี่จะได้ลิ้มรสป่าไทยที่แท้จริง ที่ผมก็ไม่เคยคิดจะมาลิ้มรสเหมือนกัน
เออ เออ
แล้วพี่เงยหน้าขึ้นไปมองเลยมันไม่ได้มองอย่างนี้นะมองอย่างเงี้ย และนี่ก็คือกราฟความสูงที่เราไต่ขึ้นมานะครับเมื่อกี้เราลงไปแปดร้อยเก้าสิบ แปดร้อยแปดสิบ ตอนนี้เราขึ้นมาเก้าร้อยหกสิบ
ลงไปทำไมวะ ลงแล้วก็ต้องขึ้น
นั่นนั่นสิ อ้าว
ผิดทาง ว่าไงผู้พ่ายแพ้อะ ไปอยู่ไหนมา
ผมไม่แพ้ใครผมไม่ได้แข่งกับใคร
อ่า
ผมชนะตัวเองผมเดินขึ้นมาได้ถึงจุดนี้
แน่ แน
ตอน่นี้ก็พันสิบสองแล้ว
<laughs> หัวใจเท่าไหร่
หัวใจน่าจะห้าร้อยได้แล้วล่ะครับ อยากถามคุณมากกว่า
โอ้ยง่ายๆกระจอกกระจอกโคตรชิวเลย
ง่ายเหรอ อ๋อ
อะไรครับ บอกมาชิวๆ เกิดอะไรขึ้นครับ
ล้มใส่ต้นหวายครับ
ไหน
ไปไปเบรกตรงนู้นก่อนไหม
อ๋อ มันต้องย้อน
ชิ
โอ้โหแล้วมันฝังอยู่ใต้ในเนื้อหมดเลย โอ้โห
นั่งก่อนนั่งก่อน <laughs>
โอ้ยเหยียดแหมมอะไรนักหน้านี่ไส้ไม่ออกนี่
แสบดิ
มีแต่เรื่องเจ็บๆอ่ะจะมาเดินป่าชิวๆกับคนอื่นเขาไม่ได้บ้างเลยเหรอ
ฝนตกก็เย็นดีนะ
ใช่ครับฝนตกก็เย็นดีครับ แต่เจ็บมือไปนิดนึงอ่ะพี่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย ใส่ถุงมือแล้ว
คุณบอสครับ
ร้องไห้ อะไรเนี่ย
ชอบนั่งขนาดนั้นเลยเหรอครับ
มันเมื่อยครับเดินมาทั้งวันก็อยากนั่งบ้าง
บอสอย่าท้อแดดออกแล้ว
ไม่ใช่สไลเดอร์นะครับ
เฮ้ยบอสแล้วแกทำอย่างนั้นแล้วคนอื่นคนอื่นจะไปยังไงอะ
ไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจทำมันลุกไม่ได้ พี่ตองครับ ลงมาเลยครับ
<laughs> ดูทาง ดูทาง เห็นคลองแล้ว
น้ำตาจะไหลเอาจริงแม่งโคตรตื้นตันเลยพี่
คลองอยู่ข้างล่าง
เออ ใครมันคิดทางวะ
หาได้ตัวหนึ่งเว้ย
ยินดีด้วยครับ คุณคือ The Hunter
มีข้าวกินแล้ว โอ้ย มันจะโหดอะไรขนาดนี้วะเนี่ย อะนัตพัฒน์
อะไรนะครับ
มันจะโหดอะไรขนาดนี้
มันคือทริปที่ทำให้เรารู้จักกันและกันเยอะมากขึ้นครับพี่
กูโคตรรักมึงเลยว่ะ โอ้โห
เออ
ชิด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 
โหกำลังดู
เออไปแล้ว
โคตรโหด
มันเหมือนหิวโหยอ่ะ มันขึ้นคอของทุกคนครับ ผมการันตีว่าเราคุมหมดแล้วมันกัดที่ไหนไม่ได้มันคานขึ้นมาเรื่อยๆจนถึงคอมีการเขียนคิ้วใหม่เขียนเหินใช่
โอ้ยหัว
โอ้ยมันกัดแล้วว่ะ
โอ้
โอ้ย
ย ทำโอ้ทำไมเลือดออกหัวแตกอ่ะไปเดินชนเลย
หัวแตก เดินชนกิ่งไม้
ใช้เข็บให้กันอ่ะ
ใช่
โอเคอยู่โอเคอยู่ไม่มี
บนหัวคันคัน
ข้างล่างเป็นยังไงบ้างคะ
เห็นเต็นท์แล้วจะถึงแล้วโอ้
โอ้ ยกว่าจะถึงโอ้
ย
โอ้ยจะขาดใจตาย
โอ้ยทรมาน ตัวทากตัวทาก
กดกดเกงออกมาเลย มันมีมันอยู่ตรงหน้าเครื่อง
เรียบร้อย
โอเค แล้วก็แล้วก็ลูบลูบได้กิ้งดูถ้าเกิดมันพองๆ
พี่ตองต้องถอด
โอ้ยนี่ไง
อยู่ในขาด้วยเหรอ
โอ้ยมันไหลเข้าไป ถอดเลย
โอ้ยแล้วกูจะรอดไหมเนี่ย
เป็นทริปเบื้องผ้าครับ สระผมเรียบร้อยล้างไข่ สะอาดนิ่มนวล
ไข่สะอาดคือสวรรค์ของพวกเราครับ
ทำอะไรต่อดีวะ
มันฟินที่
ทำอะไร
ทักเต็นท์นี่ฮะรออะไร เดี๋ยวไม่มีที่ซุกหัวนอน
ผมจะเสี่ยงน้ำป่าครับตอนนี้น้ำเริ่มแดงแล้ว
ถ้างั้นกูก็ต้องการอยู่ตรงเนี้ย
ลุ้นดิ ฝนตกน้ำป่ามาทุกคนต้องหนีเต็นท์หมดเลยย้ายเต็นท์ โอ้ยวันนี้มันจะมีอะไรเยอะกว่านี้ไหมเนี่ย ดูสีน้ำเลย วันที่สามโหดมากไม่ไหวละ ชันทางขึ้นชันทางลง ลื่น แฉะ ทาก น้ำลุยน้ำ โดนน้ำป่าไล่ที่ตั้งเต็นท์ ทากกัดเลือดกระฉูด ทากประมาณสามสิบสี่สิบตัวรุม เหนื่อย ละ นอนดีกว่า ทุ่มสี่สิบห้า ไป โดนอีกตัวนึงแล้ว นี่ไง กินอิ่มเลยหนุ่มเจอแล้ว อ้วนเชียว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันที่สี่ครับ ผมเริ่มนับวันกลับแล้วนะเหลือกี่วันวะเหลือตั้งสี่วันกูมาทำอะไรในป่าเนี่ย
เออเหลือ เอ้ยวันนี้ไม่นับแล้ววันนี้ไม่นับแล้ว
เหลือสามทำยังไงก็ได้หลอกตัวเองให้เหลือน้อยที่สุด
ใช่หลอกตัวเองไว้
โอเคครับเป็นวันที่เราต้องลุยน้ำไปอีกสิบกิโล บทจะไม่เจอน้ำก็ไม่เจอเลย
เออจะเจอก็แม่งเปียกทั้งตัวทั้งคืน
เดโฟ
ผึ้งเยอะมาก โอ้ อันนั้นคืออนาคตเราใช่ไหม
ลอยคอ
ใช่ไหม ดูมึงตื่นเต้นยังไง เปียกหมดแน่ ลอยคอ โคตรลื่นเลยฉันมาทำอะไรนี่
ไม่ไหวแล้ว นั่นแหละที่หัว
เฮ้ยเหมือนบังอินเดียเลยว่ะ
เฮ้ยลมลมลม อ๋อหนัก เราไปหนุ่มเก็บน้ำมาเลย
โอ้แม่งโอกอะถึงอกถ้าไปตรงดำๆอ่ะมิดหัว
ต้องมาทำอะไรต่อหน้าผู้หญิงสองคนเนี่ย
ไม่ถ่ายนะ
โอ้
ออกไป
มันออกไปหมดแล้วมันกินไปหมดแล้ว นี่กำจัดทาก พืชเดียวพอ โอ้ยโอ้ย โอ้ยเลยกระชุด
ลงไปไปหาพ่อไปหาพ่อต่อ
ข้ามน้ำข้ามภูเขามา สามวันครึ่ง ถึงแล้วคลองยัน คลองยันในตำนานนี่ คลองยันวู้ เกิดอะไรขึ้นนะครับ
เหี้ยแล้ว ลืมเอาสายผูกเปมาจากแคมป์นู้น
ต้องเดินกลับไปเอาไหมครับ
นอนกับคุณได้ไหม
เออแชร์แชร์เต็นท์นี่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
นั่นข้างน้ำเลย หนึ่ง สอง สาม กัดทะลุเลย โอ้ยสี่ ห้ากัดทะลุกางเกงอ่ะ
โอ้ห้าจุดเลยอ่ะ จริงครับ
ไอ้บอส
ครับผม
ออกจากคลองยันไปสัก คลองยันเนี้ย
อุ้ยเราต้องจดจำไว้ขนาดนั้นเลยเหรอพี่ ผมขอคิดก่อนแล้วกันเอาปะล่ะ
ไปสักคลองยัน เดินปีทีกูยังไม่สักเลย
ไอ้จะชวนสักของยันเลยเหรอ
ยังไม่อิ่มอีกเหรอ
มาม่าร่วมสาบาน
ถ่ายโทษครับถ่ายโทษ
ขอโทษนะครับที่พามาลำบาก เดินป่าอเมริกาห้าเดือนผมก็แบบโปรไฟล์คุณดีไง ของยันเจ็ดวันร้องไห้อยากกลับบ้านเลยคิดถึงเมียทุกวินาที
นวดไป
ครับผมครับคืนนี้นอนด้วยนะครับ ขอนอนเต็นท์นะครับบอกแบงค์เมาเทน
โอ้ยมาเทน สวัสดีวันที่ห้า เมื่อวานสนุกเกินจนไม่ได้สรุปว่าวันที่สี่เป็นไงแต่เป็นว่า โคตรมัน โคตรมันจนนัตพัฒน์ขี้แตกไปสองรอบ
แล้วก็ลืมสายเปย์เออถ้าเกาะตูดด้วยเมื่อกี้ไม่ได้ถ่าย
ถ้าเข้าตูด เออ เออ โอ้ยทำไมกระเป๋ามันหนักจังวะ
อยู่ดีๆน้ำหนักกระเป๋ามันก็เพิ่มขึ้น
อัน อยากอยากเจอคลองยันไหมอ่ะ
โอ้ยเนี่ยเจอเจอตลอดเลยเนี่ยเจอแต่คลอง
เจอ เจอโคตรลึกเลย
เอาทูล้มแบบบล็อกเกอร์นะฮะกล้องคือเครื่องมือทำมาหากินถ้าคุณเสียหลักคุณต้องนี่ชูกล้องเหนือหัว
เครื่องมือเครื่องมือชีวิต วันที่ห้าอาหารหมด เก็บของป่ากินนะ แบ่งกันกินได้คนละลูก เบอร์รี่ป่า มันหวานตรงไหน มันไม่เห็นหวานเลย มันปาดอย่างเดียว รังผึ้ง ใหญ่มาก
ระวังพี่บอมเตะหน้า
ทำไมเขานั่งกินอย่างสบายใจ เราโดนทากไล่จนเอาไปสู้ปลาดีกว่า ให้มันกัดบอสก่อน กินข้าวในน้ำกัน
อืม รู้สึกปลอดภัยกว่าอยู่ข้างบนน่ะ
เย็นด้วย หาของป่ากินแล้วครับ
ใช่ครับ ในวันที่กล้วยตากเริ่มล่อยหลอ ในวันที่ช็อกโกแลตหมดแล้ว
เออลูกอมก็ไม่เหลือ
ใช่เราเราก็หาของป่ากินกันแล้ว
ผลไม้ป่า
เออ
จะจะไม่ได้ออกจากป่าก็อย่างเงี้ย หยิบกินมั่วแล้ว ถึงแล้วครับ โอ้ย เร็วจังวันนี้ ทำสถิติ เดินไวเกินเหรอ ไม่คุ้มตังเลยนะ <laughs> ถึงแล้ว ถึงแล้ว นี่คือแคมป์ของเรา ในคืนที่ห้า เราจะปาร์ตี้กันตรงไหนครับ
ในน้ำครับ
อ่า จบวันที่ห้าในแคมป์ข้างน้ำคลองยัน เป็นคืนสุดท้าย เราต้องเอาให้คุ้ม โอ้ย แทบจะเป็นลม เห็นแล้วแบบมืออ่อนเลยแบบ
เออ
หน้าสิด
อ๋อนั่นแหละ ก็คิดกันว่าเราควรเดินออกจากป่ากันทั้งหมดเลย
มันต้องเย็บ
เออเพราะมันต้องเย็บทันที
ทันที ก็เดินจนถึงมาตีสามป่ะแคมป์ต่อไป
ตีสามอาจจะแคมป์ต่อไปก็คือแคมป์คืนที่หก
อ่า อ่า
อ่าจะถึงคืนนี้ตอนตีสามอาจจะนอนพักสักสองชั่วโมง
อืมแล้วรีบออกตอนเช้า
แล้วก็เดินต่ออีกหนึ่งวัน
อืม
น่าจะถึง หมู่บ้านตอนสักประมาณ อ่าบ่ายสามบ่ายสี่ของวันพรุ่งนี้อ่านั่นก็คือการเดินแบบยี่สิบสี่ชั่วโมง
บายบาย อืม โอเคคุณณัฐพัฒน์
ครับ
ห้ามปวดขี้นะครับ
โอ้มันจะคงไม่มีความชิบหายกว่านี้หรอกฮะเพราะว่านอกจากจะชิบหายตรงที่เราต้องเดินสามสิบชั่วโมงแล้ว
<laughs> อ่า
คุณดูนู่นนะ
โอ้โหมืดมาเลยครับที่ผมเล่าไว้ พี ซี ซี
ว่า
ยี่สิบสี่ชั่วโมง challenge อ่ะ
อ่าอันนี้คลองยัน challenge
อ่าอันนี้ไงคลองยัน challenge ยี่สิบสี่ชั่วโมง
Walk to the hell เหนื่อย
ทำไมกูได้ทุกรสชาติเลยวะ
<laughs> พี่เป็นไงพี่รู้สึกถึงความว่ามากับผมแล้วเป็นไงบ้าง
แบบไม่เคยเจอเรื่องอะไรขนาดนี้นะ
อ่า
มากับณัฐพัฒน์รอบแรกรอบเดียว
อ่า
ก็รอบสุดท้าย
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีรอบต่อไปดิมันมีรอบต่อไป
<laughs> เอ้ยไม่ใช่ <laughs> เริ่มออกเดินทาง twenty-four hour challenge
ผมมีชื่อตอนละ
ว่า
คนอึดมหาปลัย
โอ้จะอึดพอป่าวะแต่นี่เราทำเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
โอเคครับ
สี่ทุ่มครึ่ง ใกล้ถึงแล้วทุกคนสับยับ เท้าเปียกมาเกือบยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย ทากก็เยอะอืมไป ห้าหกตัว ยังแย่ไม่พอฮะ <laughs> ฝนตกอีก
ยังไม่สุด
ฝนตก
แย่มาก ไม่คิดว่าตัวเองต้องมาเจออะไรอย่างนี้
โอ้ ตอนแรกก็คิดอยู่เออโชคดีนะที่เดินมาแล้วฝนไม่ตก
ครับ
นี่ไง
มันโชคไม่เข้าข้างครับตอนนี้
เหลืออีก ประมาณชั่วโมงหนึ่งบ้างเมื่อกี้เขาบอก
ใช่เขาบอกไม่ถึงชั่วโมง
โอเค ไป ไปต่อ ถึงแล้ว ถึงห้าทุ่มพอดี ถอดยากมาก ดูเท้า ความเปื่อยของเท้า
โตมาเกี่ยวกับ
ความเปื่อยของเท้า น้ำย่น มาละ นอนละ วันแรก
How are you สภาพไม่น่าไหวแล้วดูจากทรง
ต้องอยู่ที่
ของผมก็ แม่เมื่อยไปทั้งตัว
ตอนหยิบตอนจับมา
นี่การเก็บเต็นท์ครั้งสุดท้ายของทริปคลองยัน
ครั้งสุดท้ายในชีวิต
ในชีวิตเลยเหรอ มันจะไม่ออกมาเห็นโลกแล้วเหรอพี่เต็นท์อันนี้
มีใครอยากซื้อไหมครับ
แล้วเป็นการเก็บแบบกูลืมอะไรบ้างวะกูลืมอะไรบ้างวะสุดท้ายลืมอะไร
ลืมเชือก
ลืมเชือกมัดเปในคืนที่สาม ชีวิต
ดูสีหน้าคนกำลังจะได้กลับบ้านนะครับ
ห้องน้ำห้องน้ำเตียงนอนอยู่ไหน
ข้างหน้าเขาบอกว่า ให้เงียบๆเพราะว่าเพิ่งเห็นรอยช้าง เดินพังต้นไม้ไผ่อยู่แถวนี้ ชั่วโมงสุดท้ายรู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยมีใครอยากลงนะรู้สึกว่า
ค่อยๆเดินก็ได้
เออเริ่มแบบไม่อยากกลับบ้านอยากอยู่ต่อละ
อยู่ในป่า
อยู่ต่อไหมพี่กุ้งอยู่อยู่กับผมอีกคืนหนึ่ง
ครับได้เลย
ฝนมาแล้ว
นี่ครับร่ม
นี่ได้ร่มด้วย จะออกอยู่แล้วฝนก็ยังตก
ตกเรื่อยๆตกลงมาล้างความร้อนให้เรา
โอ้ยตกหนัก สุดๆ โอ้ย มาตายตอนจบ ลมทับกอ หนาม โคตรปวดอ่ะ
ไหนพี่ ทั้งมือเลยเหรอ
เมื่อกี้ลงไปทั้งกอเนี่ยเลย
โอ้ยดูหนามดิ
ซ้ายก็โอยขวาก็โอย
ต้องเดินทางอย่างเงี้ยเดินทาง
บาดสะบอมโคตร
จนวินาทีสุดท้าย
จบ เฮ้ย ตายตอนจบ
ตายแล้วจบ
ถอดเป้
ทิ้งตรงนี้เลย ขายเอาขายเอาไหมครับ ขอบคุณครับ เราเริ่มจากตรงนี้ เอาทำไมตอนแรกเขาไม่ขับไปส่งข้างในวะ
โอ้ยมาไป
นั่งรถออกยังไงมันไม่หายเลย
คลองยันเป็นแบบนี้แหละเป็นแบบของเราที่หาย
อะไรครับดีแล้วครั้งเดียวก็พอแล้ว โอเค เดินป่าเมืองไทยครั้งแรกในชีวิต โคตรประทับใจ ขอบคุณเพื่อนร่วมทางสำหรับความทรงจำดีๆและที่สำคัญ ขอบคุณนัดตะพัดที่ลากมาทรมานด้วยกันยินดีที่ได้รู้จัก
หนึ่ง action
โอ้ดูดูว่ามันเข้าไปลึกแค่ไหนแบบเหมือนเหมือน
โอ้โห
หอยเม่นอะ เดี๋ยวเอาดึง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  เฮ้ยไม่ต้องดึงออกพี่ คอนทุบ
โอ้ย โอ้ยอย่างลึกเลยอะ
ความ
ประมาณเซนนึงอะโอ้ย
โอ้ยดูดู
โอ้ ยยาวกว่าอันเมื่อกี้อีกอะ โอ้
ปวด